ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนานานักตกปลาทุกท่านนะครับก็มาพบกับฉงในช่องตกกับตาล Street Fishing นะครับ วันนี้ก็ กลับมาอีกครั้งครับกับบ่อกระพงบุฟเฟ่ในต้อมนะวันนี้ก็อยู่กันที่บ่อในต้อมนะครับ ก็เป็นบ่อที่ ตกสนุกมากๆนะบ่อนี้นะผมแนะนำเลยนะครับนะปลาเดือดทุกครั้งนะครับปลา เลี้ยงด้วยเหยื่อสดนะครับ ที่เอามาลงที่บ่อนะสนุกมากๆนะ ผมบอกเลยนะ ถ้ามีโอกาสก็อยากให้มากันนะครับนะที่บ่อในต้อมกระพงบุฟเฟ่นะบางนาตราดกม32ครับเดี๋ยวผมจะขึ้น location ไว้นะแล้วก็หน้า map ไว้ให้ข้างๆนะก็เดี๋ยวลองกดเข้าไปดูกัน เปิดวันอาทิตย์นะครับ เก็บตกจันทร์อังคารนะ สนุกสนุกนะครับปลานี่พร้อมกัดตลอดนะที่นี่นะ ก็เดี๋ยวเราลองไป คุยกับเจ้าของบ่อนะไม่รู้จะเดินมาหาหรือเปล่านะก็เดี๋ยวเราลองเจอเขาเดี๋ยวเขาเดินมาก็คุยกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์คร่าวๆนะแล้วเดี๋ยวก็รอเวลา วันนี้มาถึงตั้งแต่ตี 5:30นะครับในฟ้าสว่างนะก็เริ่มจะถ่ายคลิปเริ่มถ่ายอะไรกันได้ละโอเคเดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์นะครับ ก็ตอนนี้อุปกรณ์เราเตรียมเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นชุดน้ำเช้านะ ผมเตรียมมาทั้งหมดวันนี้10หัวนะ ไม่รู้มันจะเดือดขนาดไหนครับ ก็เผื่อไว้ก่อนนะครับ เผื่อไว้นะ แล้วก็คันน้ำเช้าก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็น Open Back นะครับ 12-20 นะสายเป็น PE 1.5 รอกเป็น Stitch A นะครับ ก็คันตกชะโดตกกระพงน้ำเช้าผมนี่แหละนะ คนที่ดูผมบ่อยๆก็น่าจะจำได้แล้วก็น่าจะรู้แล้วนะครับ ว่าเป็นอันไหนนะส่วนคันสำรองนี่เป็นคันนี้นะครับ ใบสัน8-17นะครับ รอกเป็นสตาร์ดิกเบอร์ 2005 นะรอกก็เป็นที่ใช้ตกปลาวังนี่แหละ นะครับ ก็ทำเป็นชุดสายหน้าไว้มันนี่เหมือนกันนะครับนะช็อคเป็น 40 ทั้งคู่นะครับ แล้วก็ต่อสายหน้าในไลลีดนี่เป็น 60 นะครับ แล้วก็วันนี้เอามา 5 คันเลยนะ เอามาเยอะๆเอามาเผื่อไว้ก่อนนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นคัน คอปักใหญ่นะครับบาแนกคอมพาร์ตนะ weight 10-20 ปอนด์นะครับรอกเป็นอัลฟาแอร์ เอาไหม แล้วก็ นี่ก็จะเป็นลูกเล่นลูกอมนะการแลนก็ดีนะครับก็จะเป็นสกายเลนะลอกฟ้าง่ายๆนะครับ คันกอก็จะเป็นคันนี้กาดิเตอร์นะครับ 3.6 นะลอกเป็นลูเวียสเก่าๆเงี้ยนะครับ แต่ภายในยังดีอยู่ 07 โอเคก็ประมาณนี้นะเหยื่อก็ทั่วไปนะเดี๋ยวเรา รอเวลาครับแล้วเดี๋ยวเราก็ลุยกัน ตอนนี้เราก็เจอกับเจ้าของบ่อนะครับนะบอส
ครับสวัสดีครับ
เนี่ยนะเป็นไง ช่วงนี้บ่อคนเยอะไหมครับ
โอ้โห เยอะครับ
อาทิตย์ที่แล้วผมหลอกมาได้เยอะไหม
เยอะเยอะ
ใช่ไหม
เยอะครับที่ยืนนะเยอะ
ที่
ที่ยืนเยอะ
<laughs> ก็เดี๋ยว ลองดูนะครับวันนี้เป็นยังไงนะที่บ่อก็เดี๋ยวผมจะขึ้น
ครับ
location มาอยากให้มากันนะบ่อดีๆปลาดีๆนะปลาเลี้ยงด้วยเหยื่อสด
ครับปลาเหยื่อสด
นะ ดีๆอย่างเงี้ยไม่มากัน เนี่ยอยู่ใกล้กรุงเทพเลยขับรถมาแม่งนิดเดียวเอง
ใกล้เคียงเป็น feel แบบใกล้เคียงใกล้เคียงกับปลาเลี้ยงเองเลยเพราะว่าปลาย้ายใกล้นิดเดียว ครับ
โอ้โหน่ามานะอย่างเงี้ยอยากให้มานะมาลองมากันเยอะๆนะโอเคเดี๋ยวลองดูนี่เป็นไงนะถ้าไม่ดีก็โทษคนเนี้ย
ครับ <laughs>
ไป เริ่มแล้วครับ
อ่ะซุปปั้งไว้
ไม่เจอ
ไม่เจอเฮีย
เจอเปล่าไม่เจอก็ตีดิ จะไม่ยากเลยอ่ะ
นี่อ่ะ
อ๋อนี่ปลาวันนี้ปลาไม่ขึ้นตรงนี้
อ้าว
เหมือนจะนิ่งๆนะ
มันรู้แล้วเหรอ
ก็ปลามันชอบแดดปลามันชอบน้ำ ชอบ
ไม่ตื่นยังไม่ตื่นยังไม่ตื่น
ล้วงดิ ทำไมมันเป็นอะไรอย่างนี้
ไปไหนวะ
ทำไมมันตรงกลางเงียบวะ เอาแล้ว
โดนแล้ว
โดนแล้ว
ก็โดนแล้วเว้ย มันตื่นช้า มันเพิ่งตื่นมันเพิ่งตื่น
วันนี้ไม่ได้จุ่มเหรอวะ ล้วงหน่อย ปกตินี่ตึ้งตั้งตั้งนะ
ทำจุ่มเลยอะ
ปกตินี่จุ่มเลยอะ
อ้าวเจมส์ อะไร
ปลามันโดนฝนวะมันเลยแบบ
ไม่ค่อยนั่นตุ๊บตับตุ๊บตับ
ปลามันลอยเปล่าวะ
ไม่นะ
ลองกอเร็วๆดิ
เรียบพื้นเลยพี่
เลียดเลยเหรอ
จม
จัด
ปล่อยจม
เลียดเลยต้องเปลี่ยนสปินแล้วล่ะ ถ้าเลียดเลยต้องเปลี่ยนสปินแล้วล่ะ
ใหญ่ยิ่งหอยอ่ะ
ถ้าเลียดเลยต้องเปลี่ยนสปินแล้วล่ะ
ตัดเงียบเงียบ
ใจเย็นครับใจเย็นกอไปก่อน
ไปหลังเดือดไว้
ถ้าหลังเดือดไปหลังเลย เดินได้เดินเลย ถ้าหลังมันขึ้นนะเดือดก็ไปเลย
หลังเดือดไว้
ถ้ามันเดือดมากก็ขยับเลย ถ้ามันกินโซหลังก็ต้องวิ่งนะ
ใช่
อย่าอยู่เฉยๆนะ
อะไรวะ
ดูอีกเนี่ยดูอีกสองไม้ไม้สองไม้ขึ้นจริงเปล่า
ใช่ดูก่อน
ไปนะโต้งวิ่งเลย
มันต้องอยู่หลังแล้วแหละเนี่ย
ไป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 วิ่งเลยวิ่งเลย
เอาอยู่หลังว่าเจ๊
ไปอยู่หลัง
นะครับ
ไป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 บ่อเอียงบ่อเอียง หลังนะโทษทีครับโทษที
ระวังนะเขาด้วยนะระวังระวัง เอา หาดีๆดีดีลูก บอกเขาด้วยบอกเขาด้วยระวังหลังครับระวังหลังเอาตีลูกลงหน้าครับ เฮ้ยไปไหนวะน่ะ โอ้ย หาเขาปะเนี่ย
แม่งกินท้ายบ่อเฉย ท้ายบ่อดิรออะไรอ่ะ ท้ายบ่อจริงเว้ย
ท้ายบ่อท้ายบ่อพี่
โอ้ยพี่ นึงอย่าเพิ่งนะอยู่เฉยนะอยู่เฉยนะอยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย โอเค หลังเดินนะครับหลังเดินนะหลังเดินนะ
ตายหมดเว้ย
ปลาแม่งอยู่หลังเฉย คอมแล้วคอมแล้วมานี่เลยพี่มานี่เลยพี่คอมผมมานี่เลย โอเค
นะครับนะครับ ว้าวุ่นกันเลยทีเดียวเชียว ขึ้นหลังเฉย
ขึ้นหลังเฉยค่ะ
หมดแล้วมาเรา ปั๊บ
ขออีกสักตัวนะครับน้ำเช้า
หลังกลางแล้ว
ตามแล้ว
งานใหญ่อีกแล้ว
ตัวแรกโดนไปแล้ว ตัวสองมาแล้ว กินพื้นเลยครับ เดี๋ยวเจอวัดลอยขึ้นต้นมะขาม
เนี่ยเตรียมหัวน้อยๆแต่แดกดีนะ
ใช่
ขีดหัก
โอ้ย อ้าวติดดิกหญ้าเยอะกู
เละอะตาตรงนี้
เออ มันกินเลียดพื้นสองตัวเนี่ย
ติดพื้นเลยเหรอครับ
โอ้โหผมกอติดพื้นมาเลยสองตัว นี่ไง โทษครับมาขวานะโทษที โอ้โหโทษทีครับ
โทษครับหลังครับ
ใหญ่เว้ย
หลังครับหลังครับ
บึมบัมซัมเบ้ตัวนี้ กินติดพื้นจริงว่ะ โอ้ยนิ้ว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  โทษทีครับ
ทำอะไรเยอะ
มันกินติดพื้นจริงก็ต้อง ขายก่อนนะ เฮ้ยเฮียปลาใครติดขึ้นมาวะเนี่ย ขายปลาก่อนนะ โทษนะครับ
แล้วเอายกชูอมไอ้เหี้ยแดก ตึ๊กหาย
ให้ยก
ขายก่อน
หาย
มีปลาใหญ่อยู่นะ
เท่าไหร่ของรูปหล่อคะ
320เหรอ304 304อ้าว 10 บาทเดี๋ยวคิดหาไป40
โอ เค
โอเคครับ
นี่ของผมครับ3ตัว
เท่าไหร่ครับ
ตัวละ120ครับ
อ้าว120
ตัวนี้ขอ104นะตัวนี้ใหญ่
ได้
โอเคครับ
อ้าว
ตามใจ
คิดตังค์ลูก
3 2อันนึง300นะ304 308ครับ
380
ใส่ในกระมัง
หนูว่าจับเป็น
ตัวนี้ใหญ่เลยนี่ได้โล5ได้
โอ้มีโล6นะ
อืม
โล6โล7อ่ะหน้าตาเนี่ย
380
ไอ้ตังค์รูปหล่อเขา
ลง
ขอบคุณครับ300ก่อน
ถ่ายรูปหน่อยครับ
80 บาท
ครับ
ถ่ายรูปหน่อยครับ
ขอบคุณครับทำอะไร
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปคู่กับป้าหน่อย
โชว์ตังค์หน่อยโชว์ตังค์หน่อย
ตัวตั้งหน่อย เดี๋ยวคลิปแตก
ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
โอเคไป
เรียบร้อยครับขายปลาก่อน
มองบางนี้ลูก ใหญ่ของขอเหนือหน่อยโอเคครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
น้ำท่วมปลาแล้วไม่ทัน
ขายแล้ว ก็ขายปลาไปนะค่าคัน700ขายไป38แล้วเดี๋ยวหายอีกหน่อย ไปครับหาปลากันต่อ
ซื้อหลายๆตัวน้อย
ก็เดี๋ยวเราลองเล่นดีบีด้วยนะ กอพยางอยู่พักหนึ่งนะครับกอไม่โดนเลยนะลองดูดีบีครับ ขอเลย เดินไปกอเดินไปขยันกอไปเฝ้านะครับ โดน ดีบีครับ ดีบีครับ ดีบีทุกคน ดีบีนะ สวนไปเลยนะ กระโดดขึ้นมา ดีบี กัดดีบีเฉย
ไม่ตายเลยครับ เราก็ร้อน
เฮ้ย
กะว่าจะเปลี่ยนไง
โอ้แม่งสวนหัวเข้าไปเลยตัวนี้
เป็นปลา
กัดดีบีนะทุกคน นะ หยิบมาลองเคาะเล่นๆดูนะครับ ก็ ผลลัพธ์ก็อย่างที่เห็นเลยนะ นี่ครับ สวนหัวไปเลยนะเข้าคอเลยนะตัวนี้ นะกัดปักเนื้อหวานอยู่แล้วโอเคครับไปลุยต่อ มาเราก็ลองดูกับ ลูกอมปีศาจนะครับ ก็
ไม่โทรมาจัง
3.5 ลองดูครับเล่นแอคเคียดู
ออกแนวญี่ปุ่น
เขี่ยไปเป็นเพลินนะครับเดี๋ยวก็ตึง
ออกปาก
บอสเดินถามเลย
มารีบมาลอง
นี่พี่แป๊บซี่เขาบอกว่าขอดูใกล้ๆก่อนแล้วเขาเป็นตัวตั้งตัวตีเลยนะ ครับบอสจัดหน่อยจัดปลั๊กหน่อย เขาบอกเดี๋ยวดูใกล้ๆวัน โอ้โหหน้าตาลวัดปลาผมต้องยืนฝั่งนี้
โอ้
ยืนฝั่งนี้เราก็คุยกันได้เนาะ
อย่าตึงนะอย่าตึงตึงกูวัดเลยนะบอกก่อนนะ
น้าตาลใช้สายอะไร
พี่หนึ่งครับ ทักสี่สไลด์
ผมใช้เนี่ยน้าตาลดีนะบริวาร
โอ้โหไม่ไหวแพงเลย
800 กว่าบาท
นี่ม้วนนี่350 บาท
บริวารโคตรลื่นเลยนะตาลตีลื่นมากเลยใส่กับผ้าแห้ง800-900บริวาร
สายมันแพงมันก็คงจะดีแหละ ลูกอมปีศาจครับผม
แค่ลูกอมทั้งนั้นเลยว่ะ
ไม่ตาตีทางนู้นวะ แม่งย้อนมาเว้ย
ไอ้เจ้าตาอยู่นี้เนี่ย
ลูกอมแม่งกัดลูกอมจริงอะ
จริงวะ
สีค้างเหลือง ไอ้ปลานินค้างเหลืองอะ เมื่อกี้ผมเคาะสีสลิมตั้งนานไม่แดก
อย่าดึงด้วย
สลิมไม่มีตกถังเลย แล้วสลิมมันมีกินเว้ยมันนับทีนึงหาย ที่บอกกับมึงงับ
โยมีค้างเหลืองตัวปะ
ไม่มีว่ะเดี๋ยวบอกอามึงส่งมาให้ กูมีตัวเดียวก็มีสีเหลือง
ระวังขาดปื๊ด
ผมก็กลัวขาดแต่ผมหวานเลยนะพี่
โอ้โห ขาดสองตัวผมอะขาดเนี่ยยึดเล่นอย่างเงี้ยจะเข้าฝั่งอะรอตักอะ
ต้องหวานว่ะ
ปัดเลยอะ
ฟัง
ผมหวานเลยเนี่ย
เหมือนปลาน้ำมันลึกอะ แล้วปลามันมีแรงอะ
แรงมันดีพี่ ปลามีแรง
ดูเดี๋ยวโห
ดูดิแม่งพร้อมจะกระโดดตลอดเวลา
นี่ปลาหรือจิงโจ้
เริ่มมาฝั่งนี้ละ
ไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบครับ
ใช่ผมเรื่อยๆเลยพี่
เอาตัวก่อน
ถอยให้ครับพี่
ลึกด้วยว่ะดูดิ
ขอบคุณครับ
เต็มคอกลืนทุกตัว
ขอบคุณมากครับพี่แม่งกลืนเลยอ่ะ
ตัว
ตีไปตรงกลางเคาะสองทีเองแดกเลย
สีสลิมแม่งไม่เอาจริงว่ะพี่
นี่เคาะสลิมตั้งนานไม่กัด
สีสลิมแม่งมันงับเว้ยมันไม่อยู่
อมปีศาจนะสี คางดำนะเหลืองเล็มเอ้ยไม่ใช่สีปลินคางเหลือง
สีนี้สีนี้สีนี้นี่
นะ นี่ครับลองดูเลยลงมาในคอเลยนะโอเคครับเดี๋ยวลุยกันต่อ
อัน
ห้าครับ มาแล้วจ้ะ มีถุงใส่ไหมไม่มี ถือไม่ได้ปะ ถือเป็นปะ จับปากอ่ะโอเคจับปากนี่จับอย่างนี้จับงี้จับงี้นี่ นี่บีบไปเลยนี่บีบอย่างนี้ไปเลยนี่ นี่มันจะมีล็อกของมันบีบเข้าไปเลย
เท่าไหร่อะคะ
ของผม120นี่120ครับ
เรียนมันเสร็จ
ใหญ่เลย
ตัวใหญ่
ให้ตายก่อน
เท่าไหร่อะคะ
ตัว120
เดี๋ยวผมทอนให้ก่อน
ตายก่อนเลย
120ทอนเท่าไหร่นะ38
พี่ขาย100เดียว
ผมขาย120ไง
ก็24
ไม่แล้วของพี่มีทอนป่ะนี่ไอ้ก็เดี๋ยวทอนเขาก่อนดิแล้วเดี๋ยวเขาให้พี่
อ๋อ 38
อันนี้120เอาไปตรงนะทอน1 2 3 300 1 2 3 4 380อ่ะดึงให้ผมอีก100ถูกไหมอ่ะไปโอเค จับไปเลยจับนี่จับ บีบปากไปเลยครับ
อันนี้ยากหน่อยอันนี้ตายแล้วง่ายหน่อย
นี่ตัวแรงง่ายหน่อยบีบปากไปเลยตัวนี้มันตายแล้ว
ได้ใช้ไหมคะ
ตายแล้วช้อนไปก็ได้ช้อนอกช้อนอะไรไปก็ได้ครับโอเค
แช่แข็งไว้ใช่
ขอบคุณครับ
ครับ
โอ้โห มันไม่มีปลาตรงนี้เราเคาะ อ๋อน้ำแข็งกระเป๋าผม น้ำในกระเป๋าพี่ ลูกอมเว้ยโอ้โหเกี่ยววะเหี้ยวิ่งงี้ ลูกอมครับ ลูกอมปีศาจครับผม ยก สีปนินพี่ก็เหมือนเกี่ยวเลยวะเหี้ยมันวิ่ง โอ้โหบาดเหี้ยคายเบรกก่อน ขวายาวไปแล้วโทษครับ โทษครับ โอ้ยไม่เว้ย โดนแล้วพี่ปล่อยเลยปล่อยเลยพี่ปล่อยเลย เฮียเดี๋ยวแม่งขาดได้แม่งเสียวขาดที่หายเลย ไอ้เนี่ยไอ้เข้าปากเนี่ยแหละเสียวขาดไอ้ตรงเข้าปากเนี่ยพี่ พี่อ่ะต้น อย่าเพิ่งนะ อ่ะต้นนะครับ นึงนะ โอเคมาแล้ว มา เดี๋ยวชากออกเลยเดี๋ยวค่อยๆปลด พี่ลงยังออกยัง เหี่ยฝนตกพอดี หนึ่งพี่ โอ้ย เกี่ยวไงวะเนี่ย ครับ ลูกอมปีศาจนะฝนลงแล้วทุกคน มาแล้วเนี่ย โอ้โห โอเคโอเคทุกคนเดี๋ยวว่ากันครับฝนตก ก็ตอนนี้ฝนตกนะครับนะหลังจากที่ได้ตัวที่6มาก็ตกเลยนะ แต่ลูกอมปีศาจนะ เดี๋ยวลองดูครับว่าจะยังไงกันต่อนะถ้าฝนมันหยุดก็ ผมว่าน่าจะตกไม่แรงหรอกถ้าทรงเนี้ยนะ เดี๋ยวคงจะได้ลุยกันต่อครับวันนี้ก็เที่ยงแล้วไล่ๆหาไปเรื่อยๆครับ มาเดี๋ยวเรารอฝนหยุดแล้วเราก็ลุยกันครับ ก็มาลุยกันต่อครับฝนหยุดไปแล้วนะ ตกแรงนะเปียกทั้งตัวแล้วตอนนี้ ลองดูครับลุยกันต่อว่าจะเป็นยังไง กอมามีแต่น้ำนะครับตอนนี้ เละนะวันนี้กลับไปเต็มล้างอุปกรณ์อีกเละ โอ้โห
ผมยิ่งขี้เกียจเลย
ลองดูครับลองดูนะนี่ตอนนี้เราก็6แต้มนะ โอ้โหขาดอีก4เลยนะตั้งเป้าไว้10วันนี้ ลองดูครับลองหากันไปเรื่อยๆนะ ไม่ขึ้นสักทีเอง อุ้ยกระโต้งขาด เกี่ยวล่ม แล้วสวิงเราไปไหนอะ โอเค ไปเราเก็บของกลับบ้านเลยครับทุกคน วันนี้ที่บอกไอ้ต้อมนะบ่าย 2กว่านะครับจบที่6แต้มนะวันนี้ ขายปลาไป4ตัวได้มา500นะครับ
พูดเบาๆได้เจ็บ
แล้วก็ยังมีปลา อยู่ในกระชังอีก2ตัวนะครับเดี๋ยวเราไปขายหาค่าคันคืนก่อนนะครับ แถวนี้ผิดแผนนะ ฝนถล่มเยอะนะครับก็ปลาก็ไม่เดือดเท่าที่ควรนะครับปกตินี่โหบ่อในต้อมนี่ จิ้มจุ่มนะกัดกันเป็นกระดอนกระเด้งกระดอนเลยนะ
อ๋อตัวเอ็ก
ไปโอเคครับเราเก็บของกลับบ้านกันครับทุกคน
อะไรอ่ะ เปล่าเบ็ดงา โอ้ยบัง
ก็เรียบร้อยนะครับจบไปนะสำหรับบ่อกระพงบุฟเฟ่ในต้อมวันนี้นะครับ ก็บทสรุปจบที่6แต้มนะก็ฝนถล่มนะครับ ก็ปลาเช้าวันนี้ถือว่าผิดคาดนะครับนะเจ้าของบ่อก็ถือว่าผิดคาดนะผิดคาดกันหมดนะปกตินี่คือว่าเดือดมากนะวันนี้ไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่นะครับ ก็เนื่องด้วยฝนฟ้าอากาศนะฝนมันลงเยอะนะครับน้ำมันปิ่มบ่อน้ำจืดมันลงไปในบ่อเยอะนะครับสภาพน้ำมันเปลี่ยนกับปลากระพงมันมีผลต่อน้ำอยู่แล้วนะ ก็ประมาณนี้นะวันนี้ก็ได้สนุกนะครับพอได้สนุกนะก็ยังรอดนะ ยังรอดอยู่นะครับเพราะว่าคราวนี้ขายปลาไป ได้ราคาอยู่นะครับก็โอเคครับนะต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณพี่ๆนะทุกท่านติดตามนะครับจะไปตกปลาแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย